ข่าวน่ายินดีนะคะของนักแสดงพิธีกรสาวพี่แอร์ภัณฑิลานะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะทำโลกโซเชียลฮือฮาไปนะคะจากการที่เธอเพิ่งจะเปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าถูกแฟนหนุ่มคนนี้ค่ะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วละค่ะ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปแล้วนะคะสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวแอร์ภัณฑิลาหลังถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุณไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ที่คบหาดูใจกันมากว่า 2 ปีนะคะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานขณะที่ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวอเมริกาค่ะงานนี้นะคะสาวแอร์ก็ได้โพสต์ภาพแหวนเพชร3กะรัตแล้วก็ภาพหวานนะคะคู่กับแฟนหนุ่มลงใน IG ส่วนตัวท่ามกลางเพื่อนพ้องค่ะในวงการบันเทิงที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีซึ่งเบื้องหลังการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้นะคะก็ได้เพื่อนสาวสุดซี้ค่ะดิวอริสลาช่วยกันวางแผนกับแฟนหนุ่มของคุณแอร์นะคะจัดเตรียมไว้ทุกอย่างเลยทั้งชุดรองเท้าสถานที่ตากล้องค่ะโดยแอร์ภัณฑิลานะคะก็บอกว่าถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ก็เพิ่งจะมาประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบกันเมื่อวานนี้ค่ะแล้วก็ได้วางแผนการแต่งงานเอาไว้เป็นกลางปีหน้าค่ะ Gossip Star บันเทิงของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปด้วยนะคะ